สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chutinan channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์วิธีการเปลี่ยนสายน้ำทิ้งเครื่องซักผ้านะคะ ตัวนี้นะคะเราซื้อมา เป็นสายน้ำทิ้งเครื่องซักผ้านะคะ ยาว 2 เมตร ตัวนี้นะคะเราก็สามารถหาซื้อตามร้านขายเครื่องซักผ้าหรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้หรือซื้อตามห้างก็มีขายเหมือนกันนะคะ สายน้ำทิ้งเครื่องซักผ้าวันนี้ที่เราจะเปลี่ยนนะคะ ก็จะเป็นแบบเครื่องซักผ้าฝาบนนะคะของ samsung นะคะ เพราะว่าสายตัวเก่ามันแตกแล้วก็ชำรุดแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราก็จะ มาแกะสายตัวเก่าออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เป็นด้านหลังนะคะ ทุกคน จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อม สายน้ำทิ้งนะคะ อันนี้เป็นสายเก่านะคะ นี่นะคะ แตกแล้วก็ชำรุดแล้ว นี่นะคะ รอยแตก อันนี้ใช้มา3 ปีนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะสายเก่าออกก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็ค่อยเปลี่ยนสายใหม่เนาะ สายยาว 2 เมตรนะคะทุกคน สายยาว 2 เมตรนะคะ ใช้ด้านนี้นะคะ เสียบเข้าไป ไม่ได้ถ่าย นี่ค่ะ เราจะใช้ด้านนี้นะคะ เสียบเข้าไป ในรูตรงนี้ เนี่ย รูตรงนี้นะคะ เขาจะมีความกว้างเท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็ตัด ออก ตัด อันนี้กี่นิ้วไม่รู้
เราก็วัดขนาดปากท่อให้พอดีกับท่อที่ออกมาจากเครื่องซักผ้านะคะ จากนั้นเราก็ตัดค่ะ เมื่อตัดได้พอดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไปสวมกับท่อที่ออกมาจากเครื่องซักผ้าได้เลยค่ะ เมื่อสวมเข้าไปตรงท่อน้ำที่ออกมาจากเครื่องซักผ้า ตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้ใช้เข็มขัดรัดท่อนะคะ รัดอีกรอบหนึ่งเพื่อให้แน่นนะคะ จะได้ไม่หลุดค่ะ เวลาที่เราสวม ท่อน้ำทิ้งเข้าไปนะคะ ให้เบามือนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่า ท่อตัวนี้นะคะ ก็มีความหนาไม่มากนะคะ เดี๋ยวจะฉีกขาดนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็คดูความแน่นอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็หมุนตัวเข็มขัดลงไปไว้ด้านล่างแบบนี้เพื่อไม่ให้เกะกะนะคะทุกคน ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของปลายท่อน้ำทิ้ง เราก็เสียบเข้าไปที่ท่อระบายน้ำได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ต่อเสร็จแล้วเราก็ขยับเครื่องซักผ้าให้เข้าที่แบบนี้นะคะทุกคน สายน้ำทิ้งก็ต่อลงท่อระบายน้ำแบบนี้นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ